อะไรพี่ลอย
ไปไหนครับ
ไปถ่ายซีรีส์ต่อฮะ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
เด็กแว้น บ๊ายบายครับ โอ้โหซิ่งจัด
โดน
ครับ
มึงมาซิมน้ำจิ้มกูซะก่อนเลยนี่กูเห็ดใหม่ๆสดๆร้อนๆจาก
อืมแซ่บครับ
ไม่แต่บอให้ได้กิน
ซ้อมก่อน
ซิมสะกอนซิมสะกอน
ซ้อมก่อน
เว้ยมึงซิมก่อนหมูเลยเหนียว
ซ้อมก่อนเดี๋ยว
ผู้อื่นอย่าเฝ้ากินให้มันกินก่อนเอาเหนียว ถือเอาถ้วย นะไปดูบ่เหนียวเบิ่งดูจังได รีวิวน้ำจิ้มกูดูกูเสียน้ำจิ้มขาย
อืม แซ่บเสยป่ะ
เอาแซ่บเสยบักปอบ
แซ่บเสย
เอาดีๆอืมมึงมีการแซ่บเสยพะนะ
เอาดีแซ่บแซ่บเสย ของหนูกับว่าแซ่บปะนี่พี่
ใช่ล่ะน้ำจิ้มมึงอยู่ใส่
เจ้าซื้อกุ้งค่อย ค่อยซื้อน้ำจิ้มเจ้า
กูขายสูตร
ขายขายสูตร
กุ้งมึงกุ้งมึงมีสูตรกุ้งมึงมาแกะเปลือกซื่อๆสูตรแบบไหน
มันมีสูตรการแกะ
สูตรแบบไหน
มันมีวิธีแกะใบกุ้งซ้ำกุ้งยัง
อืม แลกกันบ่สั่น
แรก
เอามึงเอาน้ำจิ้มกูไปสั่น
โอเค
มึงเอาน้ำจิ้มกูไปเอากุ้งมึงมา
ไป
โอเค อ่ะแล้วกูสิเอากุ้งไปกินกับหยังมันมึงเอาน้ำจิ้มกูไป
เขาจะน้ำจิ้มไปกินกับหยังปะเนี่ยเจ้ากุ้งเขาไปหรอ
เออมึงกับกูมากินน้ำกันสั่นเอามา
เอา
เอามากินน้ำกันกินน้ำกันเอา
แซ่บเสยปะ
เออกินน้ำกันเอา
แซ่บเสยปะ
กิน
กินกินกินได้หลาย
ไงน้ำหนึ่ง
กินได้หลาย
ได้นะ
สูตรใหม่
แซ่บเสยนะแม่ผู้เฮ็ดว่าเป็นตาแซ่บก็แซ่บเนี่ย
เอาบักปอบเออผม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 เป็นตาแซ่บพะนะกูก็เป็นตาอยากอยู่มึงก็เห็นว่ากูหลายบักหาบ่บาปกู อย่าว่าบาปแม่อะไรลูก
แซ่บเสยแม่
นี่น้ำจิ้ม ไม่ได้ปลายคือบ่ปากบ่เว้าบ่หยัง
บ่ท่านมู
เสียบอยู่กินกับกินกับส้ม
อีปอบผู้ใดว่ามากินกับสมพัก
แซ่บเสย
เอาจริง ๆ ดี
เอาแซ่บ
อืม
สิเบิดล่ะ
สาวสุรินทร์
ๆ อืมในสุรินทร์ มึงพูดบ้างไม่ใช่กินเฉยๆนี่หรอกสมกับมึงแกะกระเทียมไหม
สมค่ะ
เออ จึงนี่ขายสูตรน้ำจิ้มเด้อบันน้ำจิ้มซีฟู้ดข่อยพี่น้องข่อยเสียขายแข่ง ถ้านันโดนบันนี่เจอเลยจ้ะ
ก็ต้องแข่งกัน
ถ้าโดนขายกุ้งเขาสิขายน้ำจิ้ม
จังไหนข่อยก็ต้องได้เอาสูตรน้ำเจ้าจังไหนเจ้าก็ต้องได้เอากุ้งน้ำข่อย
<laughs> บอ ต้องไปคุณสิไปซื้อกุ้งตลาดคุณสิไปซื้อกุ้งน้ำมึง
ไม่ราคาเท่าข่อยก็แล้วกันนะ
อะไรพี่ลอย
ไปไหนครับ
ไปถ่ายซีรีส์ต่อฮะ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
เด็กแว้น บ๊ายบายครับ โอ้โหซิ่งจัด